เจ เค โน สวัสดีค่ะ มาชมบ้านพร้อมที่ดินด้วยกันนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ค่ะเป็นบ้านสองชั้นด้วยนะคะ ลักษณะอยู่ในชุมชน สามารถเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ราคา หกแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ตัวบ้าน บ้านสองชั้น สามห้องนอน ซึ่งเป็นชั้นบนหนึ่งห้อง และชั้นล่างอีกสองห้องค่ะ มีสองห้องน้ำนะคะ มีร้านค้าหลังเล็ก สามารถเปิดเป็นกิจการค้าขาย หรือว่าจะเปิดเป็นร้านเสริมสวย ร้านตัดผมได้เลยค่ะ อยู่ในชุมชนด้วย ทำเลที่เหมาะที่ลงตัวเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่ หกสิบแปด ตารางวา บ้านพร้อมที่ดิน หกแสนแปดหมื่น บาท อยู่ที่หมู่ห้า ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนค่ะ สนใจแปลงนี้ติดต่อโทรคุยโทรนัดชมแปลงจริง ติดต่อผู้ขายตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ เจ เค โน เพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขาย สวัสดีค่ะ